สวัสดีนะคะท่านประธานแล้วก็ท่านวิทยากรนะคะท่านคณาจารย์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้คงต้องขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการก่อนนะคะเข้าสู่การเสวนานะคะในประเด็นเรื่องของ SME Design and Fashion นะคะเติมแต่งเติมแกร่งแบรนด์ด้วย VALUE CREATION ก่อนอื่นคงต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันดร.ศศิประภาชัยประสิทธิ์นะคะจากคณะบริหารธุรกิจวันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการสัมมนาในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งก็วันนี้เนี่ยในหัวข้อในประเด็นของเราที่เราจะได้รับรู้จากท่านวิทยากรมากหน้าหลายตานะคะว่าด้วยประเด็นที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังอยู่ในประเด็นความสนใจนะคะก็ว่าด้วยเรื่องของ Fashion และก็ความงาม beauty รวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจบริการต่างๆนะคะแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะในลำดับต่อไปดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะคะคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ประธานบริหารและ Chief Creative Officer ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพขึ้นเป็นผู้กล่าวเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรตินักศึกษาคณาจารย์ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราและ BrandAge Essential นะครับร่วมกันจัดสัมมนา หรือในวันนี้อาจจะเรียกว่าเสวนาในเรื่องราวที่ดีๆ หลายๆเรื่องก็มักจะเชื่อมโยงกับ Creative Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดันให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวไปสู่ข้างหน้า อีกไม่กี่ปีข้างหน้า AEC หรือประชาคมอาเซียนก็จะเกิดขึ้น พรมแดนตรงนี้ก็จะเปิดกว้าง คนไทยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในการแข่งขัน ในขณะเดียวกันก็จะมีโอกาสดีๆใหม่ๆเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานธุรกิจ เราสามารถจะบินไปทำงาน ในประเทศเพื่อนบ้านได้ในขณะเดียวกัน คนในภาคพื้นนี้ก็สามารถจะเข้ามาทำงานแข่งขันกับเราได้ แต่ผมมองว่าการเปิดกว้างนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันจะทำให้เกิดการตื่นตัว ใน วงการต่างๆ โดยเฉพาะใน Creative Economy และในสาระที่วันนี้เราจะพูดถึงกันนะครับ เรื่องของ Design Fashion และความงาม ก็เป็นส่วนสำคัญ ของ Creative Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์อีกเช่นเดียวกัน จะสังเกตได้ว่า วันนี้นะครับถึงแม้ว่าห้องประชุม แห่งนี้จะยังมีที่นั่งว่างอยู่แต่ก็มี คนฟังที่หน้าตาสดใสนะครับ รวมทั้งการแต่งตัวและทรงผมที่ แตกต่างจาก สัมมนาครั้งก่อนๆมีทั้งคนผมสีบลอนด์คนผมสีเขียวนะครับ อาจจะเตรียมตัวมาฟังดร.สมศักดิ์ชลาชนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่เชื่อว่าทุกคน รู้อยู่แล้วว่าเรื่องของความงามและบิวตี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวัน และ เป็นไปได้ไหมนะครับที่มันจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจหรือเป็นสิ่งซึ่ง เรา อาจจะเป็น เจ้าของกิจการ อาจจะเริ่มในระดับ SME แน่นอน Beauty and Fashion หลายๆคนก็มองว่ามันเป็นธุรกิจขนาดย่อมนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับในบางที Fashion บางอย่าง ก็กลายเป็นธุรกิจระดับโลก เสื้อผ้าแบรนด์ดังๆผมเชื่อว่า ทุกกิจการนะครับทุกแบรนด์เริ่มเล็กๆก่อนทั้งนั้น นะครับแล้วก็มีแบรนด์ไทย บางแบรนด์นะครับที่ เริ่มที่จะประสบความสำเร็จในตลาดต่างประเทศอาจจะไม่ถึงขนาดทั่วโลกนะครับแต่ก็เคยได้ยินว่ามีบางแบรนด์ไปทำตลาดใน ประเทศญี่ปุ่น วันนี้ก็จะมี Creative Director นะครับของแบรนด์ Fashion Closet มาพูดให้เราฟังเหมือนกัน แล้วเรียกว่ากูรูทางด้านของ ความงามท่านหนึ่งก็คือดร.สมศักดิ์ชลาชน ก็จะมาพูดอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ได้ข่าวว่าดร.สุกิติ กิติเกิดป่วยกระทันหันนะครับแต่เดี๋ยวเราอาจจะมีท่านอื่นมาพูดแทน จาก SME เล็กๆสามารถจะก้าวสู่เวทีโลกได้ แม้กระทั่งเครื่องสำอาง ที่ชื่อกระชอนอย่างเช่นชิเซโดของญี่ปุ่นซึ่ง ทุกท่านคงรู้จักดีแล้วก็บังเอิญ ว่า ผมก็มีความคุ้นเคยเป็นพิเศษ เพราะว่าตั้งแต่เด็กมาแล้วนะฮะ คุณพ่อของผมคืออาจารย์สุรัตน์โอสถานุเคราะห์เนี่ยเป็นคนนำเข้ามาในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีตำแหน่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัทชิเซโดไทยแลนด์เหมือนกันนะฮะซึ่งผมก็ทราบประวัติของเขาดีว่าเขาเริ่มเล็กๆจาก SME นะครับในญี่ปุ่น จนบัดนี้ก็ กลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือเราทำอะไร ในสิ่งที่เรามีความสนใจ ใจรักศึกษามันจริงนะครับ อย่ามองเฉพาะเรื่องของ เงินอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า SME เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ทำเองนะครับจับมันด้วยมือเราเอง ไม่ว่า เราจะเป็นส่วนหนึ่งของ SME อาจจะไม่ถึงขนาดเป็นเจ้าของแต่มันก็เล็กพอที่จะรู้จัก แทบจะทุกคนใน กิจการ ถ้าเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องรู้จักลูกน้องของเราทุกคนนะครับถ้าเราเป็น marketing หรือเป็นดีไซเนอร์อยู่ในกิจการนั้นๆผมก็คิดว่าเราก็ต้องรู้จักเพื่อนร่วมงานแล้วก็ต้องรู้จักลูกค้า กำลังจะพูดว่าเรา ต้องกลมกลืนไปกับมันต้องมีความรักความสนใจในสิ่งที่เราทำแล้วความสำเร็จมันถึงจะตามมาผมคิดว่าความสำเร็จจะมาเหมือนไม่หรือไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมาก ถ้าขณะที่เราทำอยู่เรา กลมกลืนไปกับมันเป็นหนึ่งเดียวกับมันนะครับผมก็คิดว่า ทุกอย่างที่เราทำก็จะ ได้ผลดี ผมถือโอกาสสอดแทรก เกล็ดนะครับ หรือปรัชญาการทำงานนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากทราบว่า ผู้บรรยายท่านแรกเกิดป่วยนะครับก็ ฆ่าเวลาไปในตัวแต่ผมเชื่อว่าคนที่มาพูดแทนนะครับคืออาจารย์ฤดีก็มีอะไรดีๆที่จะมา ฝากมาแชร์กับพวกเรานะฮะซึ่งท่านก็เป็น คนสอนเรื่อง fashion marketing พอดีด้วยนะครับได้ข่าวว่าพาลูกศิษย์หลายคนมาฟังนะครับก็ เชื่อว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เราได้เปิดโลกทัศน์นะฮะ เรื่องของ SME ที่เน้นเรื่องธุรกิจความงาม และก็แน่นอนนะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพในฐานะของ Creative University เราก็ มีวิสัยทัศน์ที่จะจับเทรนด์ใหม่ๆซึ่งเป็นเทรนด์ของโลก คราวที่แล้วเราก็พูดเรื่อง value creation ไปแล้ว ในวันนี้เราก็จะพูดอีกเพราะเรื่องของ value creation หรือการสร้าง value คุณค่าให้กับธุรกิจเนี่ย มันต้อง มองกันลึกๆนะครับ เราสร้างมันได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแบรนด์นั่นเองนะครับ แล้วเราก็มี หลักสูตรในระดับปริญญาตรี ในระดับปริญญาโทหลายตัวเลยที่ว่าเป็น แห่งแรกในประเทศไทยบางหลักสูตรเป็น แห่งเดียวในโลกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลักสูตรปริญญาโททางด้าน Content Management and Value Creation นะครับ ซึ่ง เราเคยมีสัมมนาเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งในคราวนี้ก็จะมาต่อยอดอีกว่า value creation ในเรื่องของวงการ beauty and fashion จะเป็นเช่นไรนะครับ แล้วเราก็เพิ่งมีหลักสูตรใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกอีกเหมือนกันก็คือ ปริญญาโท MBA นะครับ ทางด้าน Beauty and Fashion นะครับ ซึ่งดร.สมศักดิ์ก็เป็นหนึ่งใน อาจารย์พิเศษนะครับและผู้เรียกว่าร่วมก่อตั้งหลักสูตรนี้กับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทุกท่านที่มาในวันนี้จะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ได้รับเรียกว่า เปิดโลกทัศน์แล้วก็เกิดความสนใจที่จะก้าวเข้าสู่นะครับธุรกิจ SME ไม่ว่าจะ ทางด้าน Design Fashion ความงามไม่ว่าจะในฐานะของ นักออกแบบหรือวันหนึ่งอาจจะ ในระดับเจ้าของก็ตามนะครับ ขอให้วันนี้ทุกท่านนะครับเรียกว่าได้รับ ประโยชน์สูงสุดขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์เพชรโอสถานุเคราะห์นะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นผู้กล่าวเปิดงานรวมไปถึงได้ให้ข้อคิดนะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าในเชิงธุรกิจทางด้านนี้แหละในเชิงของ Fashion Design รวมไปถึงความงามเนี่ยนะคะคือเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่สามารถจะเป็นโอกาสในเชิงของธุรกิจได้นะคะอย่างที่